โดนหัวไปเด้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเด็กแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาเล่น หมาป่าเดียวดายกันทุกคน โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ เงียว ย่อยยับ ไม่เป็นไรทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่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  ไป มา ไปกับเพื่อนดีกว่าไหม เพื่อนกำลังมาเพื่อนกำลังมา โอ้ยนั่นไง อุ้ย อุ้ย รู้ฉันรู้เหรอรู้เหรอ รู้แล้วไงรู้แล้วไงรู้ แล้วก็ตายไง เนี่ย โอ้ยเพื่อน เราขอโทษนะ เอาใหม่หารอบที่3อ่ะเดี๋ยวไปด้วย เดี๋ยวไปด้วยเพื่อนเดี๋ยวเราไปด้วย เธอไปไหนเราไปด้วย เธอไปไหนเราไปด้วย โอ้โหย เฮ้ยสุดยอด เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ มา เฮ้ย มาดิ ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน มาดิ โดนหัวไปเด้ อยู่ตรงนี้อ่ะจ๊ะอยู่ตรงนี้อ่ะจ๊ะ อยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น มาเซ่มาเซ่2 เท่าแล้วไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ อยู่ไหนอ่ะเฮ้ย เออมา อยู่ไหนอ่ะ แน่ อยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห ไม่น่าเลย ไปเพื่อนเราไปด้วย นายไปไหนเราไปด้วย โอ้โห ทุกคนต้องสู้แล้วแหละ ไป แน่ เอ้าทำไมเราตายอยู่คนเดียวอ่ะ โอเคค่ะทุกคน EP นี้เราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายมาปัดเดี๋ยวได้